น้อง ได้เวลา มาเอา <laughs> กอลวก ลงหลุมนะ พี่น้อง วันนี้มาเอากอลวกไปใส่ถุง ทำ เนี่ยประมาณนี้พี่น้องเปิดออกมาแล้วก็ประมาณเนี้ย2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ เนี่ย เดี๋ยวใส่ถุง ชำแล้วก็ เอาไปแช่ในกระบะน้ำเลยนะตอนให้น้ำท่วมประมาณครึ่งถุงเนี่ยพี่น้อง ประมาณครึ่งถุง ประมาณนี้เลย เพราะว่า มันได้2 สัปดาห์แล้วแล้วมันแตก ถึงการสาขาเยอะแล้วด้วยนะพี่น้อง อันนี้ก็ยังไม่รู้เป็นสภาพไหน ลุ้นด้วยกันทั้งหมดเนี่ยวันนี้เปิดด้วยกันทั้งหมด โอ้ อันนี้ไม่ดีพี่น้องอันนี้เป็นบทเรียนเลยนะ อันนี้ไม่ดี แตกตาก็จริงนะ แตกตาก็จริงแต่ว่า มันไม่โดนแดด มันไม่โดนแดด ตามันเหลืองเนี่ยพี่น้องเนี่ยแต่เนี่ยตามันเหลืองเหลืองไม่ได้ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวจะต้องอบถุงไว้อีก ตามันเหลืองหมดเลย มันไม่ได้แดดถุงดำไม่ได้เลยนะ อันนี้ถุงดำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านถุงดำไม่ผ่านพี่น้อง อันนี้เป็นบทเรียนอันนี้ผมจะจำไว้เป็นบทเรียน แล้วต่อไปใครมาถามเนี่ยผมจะได้ตอบ เขาถูกนะว่า ควรทำแบบไหนต้องแบบนี้นะพี่น้องนี่ถุงใส ถุงใสได้แสงแดด ได้แสงแดดแล้วยอดจะออกมาดี ยอดจะออกมาดี อันนี้ไม่ได้เลยนะมัน เป็นลักษณะ เหลืองนะพี่น้อง เหลือง ตามันเหลือง เพราะฉะนั้นไม่ได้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 ไม่ผ่านอย่างนี้ไม่ผ่านไม่ผ่าน เอาละเอาละบทเรียนต้องมีนะพี่น้องเอ้ย